ชื่อเรื่องเจ้าสิงโตกับเจ้าลิง ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และแม่น้ำใสมีเจ้าสิงโตตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าโรอันและเจ้าลิงตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าโมอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันแม้ว่าเจ้าสิงโตจะเป็นราชาแห่งป่าและเจ้าลิงจะเป็นนักปีนต้นไม้ที่เชี่ยวชาญแต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการยอมรับความแตกต่างและการทำงานร่วมกัน เจ้าสิงโตเป็นสิงโตที่มีขนสีทองและมีอำนาจในป่าใหญ่เขามีหน้าที่หลักในการรักษาความสงบเรียบร้อยและดูแลความปลอดภัยของสัตว์อื่นๆในป่าเจ้าสิงโตเป็นสัตว์ที่เข้มแข็งและมีความรับผิดชอบสูง เจ้าลิงเป็นลิงที่มีขนสีน้ำตาลและชอบปีนต้นไม้เขามักจะปีนป่ายไปมาระหว่างต้นไม้และหาอาหารจากผลไม้และแมลงในป่าเจ้าลิงเป็นสัตว์ที่ชอบความสนุกและมีทักษะในการปีนต้นไม้ที่ยอดเยี่ยม วันหนึ่งขณะที่เจ้าสิงโตนั่งอยู่บนหินใหญ่และมองไปยังป่าเจ้าลิงก็ปีนลงมาจากต้นไม้และถามว่าเจ้าสิงโตเจ้ากำลังทำอะไรในวันนี้ เจ้าสิงโตตอบว่าวันนี้ฉันกำลังตรวจสอบพื้นที่ของเราและตรวจดูความสงบเรียบร้อยของป่าฉันคิดว่าการรักษาความสงบและความปลอดภัยในป่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เจ้าลิงยิ้มและพูดว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยการปีนต้นไม้และเล่นสนุกฉันคิดว่าการหาเวลาเพื่อสนุกและสำรวจสิ่งใหม่ๆก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน เจ้าสิงโตพยักหน้าและพูดว่าฉันเห็นว่าเจ้ามีความสุขกับการปีนต้นไม้และการเล่นสนุกแต่ฉันก็เชื่อว่าการรักษาความสงบและความปลอดภัยในป่าก็มีความสำคัญเช่นกัน ไม่นานหลังจากนั้นป่าเริ่มประสบปัญหาเมื่อมีการบุกรุกจากนักล่าที่เข้ามาเพื่อจับสัตว์และทำลายสิ่งแวดล้อม เมื่อเจ้าสิงโตเห็นว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียดและนักล่ากำลังทำลายป่าเขาตัดสินใจที่จะรวบรวมสัตว์ป่าและวางแผนในการปกป้องพื้นที่ของพวกเขา เจ้าโมเห็นความจริงจังของสถานการณ์และตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันในการเผชิญกับภัยคุกคามเขาจึงเสนอให้ใช้ความคล่องแคล่วและความรู้ในการปีนต้นไม้เพื่อช่วยเจ้าสิงโตในการสำรวจพื้นที่และเตรียมแผนการป้องกัน เจ้าสิงโตและเจ้าลิงทำงานร่วมกันโดยเจ้าลิงปีนต้นไม้เพื่อเฝ้าดูทิศทางของนักล่าและเจ้าสิงโตใช้ความแข็งแกร่งในการป้องกันสัตว์อื่นๆจากการถูกจับ เจ้าลิงยังใช้ความสามารถของเขาในการสร้างสัญญาณเตือนภัยโดยการโยนผลไม้ลงมาจากต้นไม้เพื่อเตือนสัตว์ในป่าให้หนีจากพื้นที่ที่นักล่าเข้ามา เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายและนักล่าถูกขับไล่ออกจากป่าเจ้าสิงโตและเจ้าลิงได้นั่งคุยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเขาตระหนักว่าความสำเร็จมาจากการยอมรับความแตกต่างของกันและการทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมาย บทเรียนความสำเร็จในชีวิตมาจากการยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นและการทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันการทำงานร่วมกันและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญในการเผชิญกับความท้าทายและสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดี จุดเด่นของนิทานนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการยอมรับความแตกต่างและการทำงานร่วมกันในการเผชิญกับความท้าทายการร่วมมือและการเรียนรู้จากความแตกต่างสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นในชีวิต